ชาวบ้านจากพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชายังคงต้องอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพชั่วคราว เนื่องจากพื้นที่อยู่อาศัยเดิมยังคงต้องได้รับการตรวจสอบหัวระเบิด และวัตถุอันตรายที่ตกค้าง วันที่ 7 สิงหาคม 2568 ที่วัดบ้านนากันตม ตำบลสังเม็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งถูกจัดเตรียมขึ้นใหม่ เพื่อรองรับผู้อพยพจากวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ โดยจุดนี้ รองรับประชาชนได้เต็มจำนวนกว่า 500 คน ขณะนี้ประชาชนยังคงต้องพักพิงอยู่ต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและปลอดภัย คุณยายวัย 85 ปีชาวบ้านจากตำบลเสาธงชัยเล่าให้ฟังว่าได้อพยพออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม โดยได้พักพิงอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์เป็นแห่งแรก และต่อมาย้ายมายังวัดนากันตมแห่งนี้ ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งฝากคำอวยพรถึงทหารแนวหน้าทุกนายให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย เช่นเดียวกับนางแหนงละมูลอายุ 71 ปีชาวบ้านจากบ้านโนนเจริญ ตำบลเสาธงชัย ระบุว่าได้ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ เป็นจุดที่ 2 เช่นกัน โดยย้ำว่าแม้จะอยากกลับบ้าน แต่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้รอไปก่อนเนื่องจากพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยเพียงพอ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าสำรวจ และเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ โดยเร็วที่สุดทุกภาคส่วนช่วยกันดูแล และให้กำลังใจแก่ผู้อพยพเป็นอย่างดี ซึ่งมีทั้งเด็กเล็ก และผู้สูงอายุพักพิงอาศัย